สวัสดีค่ะ ลูกเพจ Manoodluke วันนี้นะคะแม่เคทมีเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่มาให้มนุษย์พ่อเลยนะคะไม่รู้คุณพ่อจะทำได้หรือเปล่าไม่รู้จะรับคำท้าหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปถามเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ มาแล้วจ้า คุณพ่อนะคะวันนี้นะคะแม่นะคะมีเรื่องมาท้าทายคุณพ่อค่ะเป็น challenge ง่ายๆเลยคุณพ่อ
อืม อะไรอะไร อือหือ
ฝากคุณน้องไว้กับพ่อหนึ่งวันนะคะ
ง่ายมาก
ง่ายมากเป็น challenge ที่ง่าย้มากก็คือเรียกง่ายว่าตั้งแต่เกิดมาน้องเลล่าเนี่ยยังไม่เคยห่างอกแม่เลยนะเพราะฉะนั้นนี่วันนี้นะแม่จะฝากน้องเลล่าไว้กับคุณพ่อคุณพ่อต้องจัดการตั้งแต่หนึ่งให้อาหารน้องกินนะจ๊ะ
โอ อืม อืม อืม
สองถ้าน้องเบื่อต้องเล่นกับน้อง
อืม
พาน้องไปเดินเล่น
อืม
สามนะคะถ้าน้องง่วงคุณพ่อต้องเอาน้องเข้านอน
อืม
<laughs> นี่ยากและอย่างสุดท้ายนะคะห้ามลืมเปลี่ยนเปิดเด็ดขาด
อืมฮึ
ทุกครั้งที่เปลี่ยนเปิดนะพ่อพ่อต้องอย่าลืมใช้ บีแพนเทนทาด้วยนะ
อืมอืม
ก็จะดูกันนะคะว่าคุณพ่อจะรอดหรือไม่รอดนะคะแม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะวันนี้อยู่คุณพ่ออย่างงอแงนะคะ ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเปิดพุงเปิดพุงลืมเปลี่ยนเปิดลืมเปลี่ยนเปิดโอ้ยไปเลยไปเลย มาเลยมาเปลี่ยนเปิดกันไหนดูสิ อือหือโอ้โห ทำไงเนี่ย แม่บอกไง อืมฮึ
ทุกครั้งที่เปลี่ยนเปิดนะพ่อพ่อต้องอย่าลืมใช้ บีแพนเทนทาด้วยนะ
อืมฮึอ่ะนี่ไงนี่ไงโอ้นี่เลยบีแพนเทนมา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 ทาซะหน่อยทาท่านอืม อืมทาทาทาอืมโอเคเสร็จแล้ว
กลับมาแล้วนะคะ ก็ไม่รู้นะคะว่าสองพ่อลูกจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ให้เขาอยู่กันทั้งวันเลย ก็นี่นะคะ ถึงถึงบ้าน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าสองพ่อลูกเป็นยังไงนะคะ จ๊ะเอ ไม่ร้องไห้ ยังอยู่ดี คิดถึงมาม่าไหมคะ
อืม
โอ้ยคิดถึงว่าโอ้
โอ้ไปเลยไปเลย
โอ้
แม่ โอ้ย
โอ้ยเป็นไงคุณพ่อ
สบาย
เป็นไงบ้างคะคุณพ่ออยู่กับลูกน้องเลล่าหนึ่งวันเต็มเต็ม
จริงๆอ่ะ มันก็ไม่ได้มีอะไรนะยากตรงที่ตอนเปลี่ยนเปิ้ลนี่แหละ
เอาเหรอที่จะไม่รอดเนี่ยนะ
อืมเพราะว่า พออยู่ที่อับชื้นอ่ะมากๆนาน
นี่เล่นเพลินจนลืมเปลี่ยนเปิดให้ลูกใช่ไหม
ๆก็มันสนุกนี่นะ
ใช่ไหมใช่ไหมป๊าป๊าลืมเปลี่ยนใช่ไหม
เออพอ
เออพ่อทำยังไงอ่ะ
ก็นึกออกไงว่าแม่บอกให้บีแพนเทนก็เล่ยเอาพอล้าง่เช็ดอะไรแห้งปุ๊บโปะเลยโปะไปเลย
อาใช โอ้ เลย เนี่ยนะพ่อที่แม่ให้พ่อทา บีแพนเทน นะคะทุกครั้งที่เปลี่ยนเปิดนะคะเพราะว่าตัวครีมพวกนี้นะคะช่วยปกป้องผิวน้องที่อยู่ใต้เปิดนะไม่ให้เหนียวเหนอะหนะแถมไม่ให้ระคายเคืองจากพวกปัสสาวะอุจจาระนะที่มันอยู่ข้างใต้
อืม อืม
แล้วครีมตัวนี้เนี่ยนะบอกเลยว่ามันไม่มีสีมันไม่มีสารเคมีที่ทำร้ายผิวของน้องนะทำให้น้องรู้สึกสบายตัว
อืม อืมอืม อืม
แต่ที่สำคัญเนี่ยนะพ่อครีม บีแพนเทน เนี่ยนะมันช่วยเคลือบผิวแต่ยังทำให้ผิวหายใจได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอยากจะแนะนำเลยทุกบ้านนะทุกครั้งที่เปลี่ยนเปิดนะคะอย่าลืมทา บีแพนเทน นะจ๊ะนี่เลย
อื มมานี่เลย
แล้วพ่อรู้เปล่าว่าเก้าในสิบของคุณแม่เนี่ยนะเขาเลือกใช้ บีแพนเทนในการ
เอาเหรอโอ้
ทาเลยนะ
เยี่ยมเลย
บ้านเราเนี่ยต้องมีติดตัวไว้เลยอ่ะสำหรับคุณแม่คนไหนนะคะที่ยังไม่เคยใช้ บีแพนเทน นะสามารถไปหาซื้อไปหาลองกันได้นี่เลยหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะไปหาซื้อกันได้เลยจ้า สำหรับวันนี้นะคะคุณแม่ดูคลิปแล้วดูแล้วให้ผ่านไปเลยค่ะติ๊ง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 อย่างนี้สบายแล้วรอบหน้าแม่แอบไปหนีเที่ยวได้อีกแล้วเพราะว่าพ่อดูแลลูกได้แล้ว
อืม เยี่ยมไปดีมากดีมาก
อ่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย